เปิดเรตติ้งละคร 5 เรือน เรื่องไหนปังสุด ซีรีส์ตระกูลเรือน ช่องวัน 9 ปี ครบรสชาติถูกใจคนดู ละครตระกูลเรือนนั้นเป็นการคิดพล็อตเรื่องโดยทีมเขียนบทช่องวันไม่ได้ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์เรื่องไหนโดยอาศัยของดีของเด็ดตำรับละครไทยอันไหนที่ว่าดีก็จับมายำรวมกันแล้วใส่กิมมิคเก๋ๆเข้าไปจนได้รสชาติถูกใจแถมยังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลกันปากต่อปาก 1. เรือนเสน่หาเรื่องราวของคุณหญิงชมนาทหญิงสาวจากตระกูลสูงและเอื้องคำลูกสาวพ่อค้าจากเชียงใหม่เป็นภรรยาของคุณหลวงธำรงนคราทั้งสองต่างใช้มารยาเพื่อช่วงชิงความรักและอำนาจในเรือนคุณชมนาทภายนอกดูเป็นคนจิตใจดีแต่แฝงด้วยความอำมหิตส่วนเอื้องคำมีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นเอาแต่ใจไม่ยอมลงให้ใครคุณชมนาทหาหนทางกลั่นแกล้งภรรยาเล็กภรรยาน้อยจนทุกคนต้องเผชิญกับชะตากรรมและกลายเป็นความแค้นสุมเรือนที่ทำให้ทุกคนมอดไหม้ไปตามๆกันเรือนเสน่หาตอนจบ 5.9 ถึงตอนนั้นจะอยู่ช่อง 5 ก็จัดว่าเรตติ้งสูงกว่าเรื่องอื่น 2. เรือนร้อยรักหลวงเดชข้าราชการแผ่นดินตำแหน่งยกระบาดแต่งงานกับคุณวาดมานาน 5 ปีแต่ยังไม่มีทายาทไว้สืบสกุลจนต้องไปปรึกษาสินแสเพื่อขอยาบำรุงแต่ลูกศิษย์ของสินแสกลับเอายาปลุกกำหนัดใส่เพิ่มเข้าไปในยาบำรุงส่วนคุณวาดที่ไม่รู้ดื่มเข้าไปจนทนฤทธิ์ของมันไม่ไหวแอบไปมีความสัมพันธ์อย่างไม่ตั้งใจกับมันทาสหนุ่มในเรือนขณะที่เฟื่องทาสสาวอีกคนที่มีใจให้มันรู้เห็นเหตุการณ์จึงหวังจะรีดไถอาจจากคุณวาดเพื่อให้ลูกของตนอยู่อย่างสุขสบายเรตติ้งเรือนร้อยรักสูงกว่าสื่อริษยามาแรงแซงโค้งเหมือนกันอาจจะยังสู้สมัยช่อง 5 ไม่ได้ 3. เรือนเบญจพิษพระยศข้าราชการหนุ่มอนาคตไกลที่แต่งงานกับคุณปีนเมียพระราชทานหลังแต่งงานคุณปีนกลับพบว่าพระยศนั้นมีเมียบ่าวอยู่แล้วคือแม่แหวนแต่แหวนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้3คนครองรักได้อย่างปกติสุขจนกระทั่งวันหนึ่งเฒ่าแก่โซกซึ่งถูกทางการไทยเตรียมกวาดล้างฐานเป็นกบฏอั้งยี่ในพระนครซึ่งขอร้องให้พระยศรับลูกสาว2คนคือหยกและทับทิมไว้เป็นภรรยาเรือนที่เคยสงบสุขกับร้อนด้วยไฟและการแข่งแย่งชิงดีจึงเริ่มขึ้นได้เรตติ้งเฉลี่ยในกรุงเทพอยู่ที่ 3.818 และต่างจังหวัดอยู่ที่ 2.711 4. เรือนไหมมัจจุราชเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของละครตระกูลเรือนกับปฐมบทแห่งการช่วงชิงอำนาจจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักความริษยาและสุดยอดอาวุธอันเลื่องชื่อนั่นคือกู่ในละครเรื่องเรือนไหมมัจจุราชตอนจบของละครกวาดเรตติ้งในพื้นที่กรุงเทพ 5.2 หัวเมืองใหญ่ 4.0 ต่างจังหวัด 3.2 พร้อมทั้งเรตติ้งทั่วประเทศสูงถึง 2.7 5. คุณชาย เรื่องราวของสมาคมห้ามังกร ภายใต้การนำของเจ้าสัวซงพี่ใหญ่ที่เก่งทั้งการบริหารธุรกิจ และควบคุมคนในสมาคม แต่เรื่องภายในบ้านกลับวุ่นวาย เพราะเจ้าสัวซงมีภรรยา3คน ลีภรรยาใหญ่ มีลูกชายคนโตของตระกูลคือเทียน และจันภรรยารอง มีลูกชายคือหยางและบัว ซึ่งเป็นภรรยาบ่าว อย่างไรก็ตามผลเรตติ้งตอนแรกที่ออกมาปรากฏว่าคุณชายได้ไปที่ 1.7 ถือว่าเปิดตัวได้ไม่มากไม่น้อย รอลุ้นตอนจบไปจะขยับขึ้นได้อีกหรือไม่